สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายและ FC สาวน้อยที่เคารพรักสุขุมสุคนครับพี่น้อง มื้อนี้ โอ้ หน้าบ้านโดมพากันเฮ็ดหยังมื้อนี้ 2 ทุ่มแล้วพี่น้อง 2 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ แมคโคร แมคโคร รถทงรถไถเต็มหน้าบ้านอยู่โดมนะครับพี่น้อง เพิ่นสิมีโครงการเฮ็ดหยังครับ มื้อนี้ลุงตู่เข้ามากันนะครับพี่น้องครับ มาติดไฟเซโร อันแผงอันหยังเกาะ ไฟอันพลังงานแสงอาทิตย์นะพี่น้องนี่ครับ ห้าโคมครับ ติดให้บอสโจนะครับ แต่ว่ามื้อเว็นนี่บ่ได้ถ่ายครับ มันมีคนไปเฮ็ดงานสองคนก็เลยบ่มีเวลาถ่าย ก็เลย หลังจากที่เฮ็ดแล้วก็มาเทสระบบไฟให้เพิ่นมันออกแล้ว แล้วก็บัดนี้บอสโจก็เฮ็ดปลาเผา เอ้ย บ่แม่นปลาเผา แม่นแป๊ะซะปลาช่อนซั่นเด้ ฮ้องกันผู้ใหญ่บ้านครับ ลุงโจมากินแป๊ะซะเด้อซั่นนะ ก็เลยเข้ามาครับนะครับ เข้ามาก็ โอ้ ตอนเฮ็ดไฟเนี่ยคือยังบ่มีหยังเลยครับพี่น้องนี่ครับ นี่ค่ำมาแล้วเพิ่นเอาแมคโครมาขุดนะครับพี่น้องครับ จวดจาดฟาดบึ้มแล้ว โอ้ อลังการงานสร้างดีครับนะครับ สวัสดีครับบอสโจครับ โอ้ เฮ็ดหยังเนาะครับ มันมืด คือยังมาพักผ่อนอยู่นี่ครับ
รถแมคโครเพิ่นมามื้อนี้ เพิ่นว่างมื้อนี้
โอ้ ว่างมื้อนี้มื้อเดียว
คิวเพิ่นว่างมื้อนี้พร้อม
ครับผม
ก็เลยต้องตามเพิ่นว่า ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่แล้วครับ
เฮ็ดหยังครับบัดนี้ครับ
ถนนครับ ตามที่พี่น้องเบิ่งละ
โอ้
หลายคนก็ว่า โอ้ย หนุ่มโจ เอาแมทหลุด เอาแมทหลุด
แมท
หนุ่มโจคือบ่เทปูนแน่ หนุ่มโจคือบ่เทคอนกรีตแน่
ครับผม
เวลารถเข้ามาเห็นบ่ครับ
ขี้ตมเละเป๊ะ แม่น ตุ้มเป๊ะอีหลีครับพี่น้อง แม่น ยามฝนตกครับ
ขี้ตม ขี้ตม
อันนี้เทประมาณเท่าไหร่ครับนี่ครับ ประมาณ
จากนี่ไปฮอดพุ้นแล้ว
ความยาว
แล้วครับ 500 เมตร
ความกว้างเลยครับ ความกว้าง
ความกว้างก็ตีไปซ้ำเก่าของมันแหละครับ
โอ้ ซ้ำมันเก่าไป
4 เมตรกว่าละ
ไปเชื่อมต่อกันที่หม่องนั่นครับ
แม่นครับ
เพราะให้รถเล่นไปมาให้มันสะดวกครับพี่น้องครับ
ครับ หมายถึงว่ารถบัสเข้าหลุม
ครับผม
รถหกล้อเข้าหลุม
ครับผม สุดยอด สุดยอด สุดยอดครับ พัฒนาต่อไปครับพี่น้อง ในการ มื้อนี้แสดงว่าสิเอาแล้วมื้อนี้เลยบ่ครับนี่ครับ มื้อรถเขาบ่ว่างมื้อนี้
เดี๋ยวพญาบือกำลังดันอีกพุ่นน่ะ พญาบือกำลังดันอยู่นั่งพุ่นอีก
โอ้ สุดยอด สุดยอด สุดยอดครับ แสดงว่ามื้อนี้จะต้องเฮ็ด เฮ้อ อะไร
เพราะว่าต้องให้เร็วแล้วครับ
อ้าว
สวนบ่ได้มา
ใครเนาะนี่ ใคร ใคร ใครนี่ โอ้ ปกติแล้วเนี่ย
ไม่หลับไม่นอนเลย
<laughs> เออ ลำเพลินน้อย โอ้ ได้จับโทรศัพท์แล้วไม่สนใจอะไรเลยเนาะ โอ้ย พี่น้องครับนี่ ศักดิ์สิทธิ์เลยพี่น้องนี่ครับนี่ เจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่ครับนี่ แม่บ้านผู้ใดมาอยู่หรือว่าทีมงานไหนมาอยู่ ถืกเลขถืกหวยตลอดนะครับพี่น้องครับเด้อ ผู้ใดอยากได้หยังอธิษฐานเอาเลยครับนี่ครับ กลัวไหม ไม่กลัวเหรอเนี่ย ไม่กลัวเหรอ ไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัวค่ะ
โอ้ ตุ๊กแก กลัวตุ๊กแกไหม กลัวตุ๊กแกไหม
กลัวตุ๊กแกไหมคะ
ไม่กลัว โอ้ เก่งจังเลย ป้าหน่อยอยากมาเล่นด้วยอยู่ว่าไม่มีคนอยู่กับแม่สุภาพ
รถไถ รถแมคโคร
สุดยอด สุดยอด อ้าว สวัสดีครับ แม่สุ อัน พยาบาล สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นไง เป็นไง พอดีน้องชายโทรมาบอกว่าพากันมาเบิ่งแนวน้องโจ กำลังเนี่ยครับ
ครับผม
เดึกดื่นเที่ยงคืนยามเว็นบ่ว่ากัน มันบ่ค่อยว่างยามเว็น ทำภารกิจครับ
ครับผม แม่น แม่น
ไปหลายทาง
ครับ
ก็เลยทีมแมคโครแล้วครับ ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่เมือ
ครับ
กำลังนะครับ รถไถกำลังติด
โอ้
เพิ่นสิเทคน
สุดยอด สุดยอด สุดยอดครับ
หน้าบ้านครับ
ครับ
ตอนนี้
งานการงานสร้าง มืดนะจะน้อยนะพี่น้อง มืดนะจะน้อยครับนี่ครับ
ยังว่ามันมืด มันมืด ยังว่ามาเห็นอีหยังยามค่ำยามคืนยามเว็นก็บ่ว่ากัน
แมคโครว่างมื้อเดียว อันนุ่มโจว่าน่ะ มื้อบ่ว่างได้มื้อน่ะ
เขาว่างยามคืนบ่
แม่น แม่น
มื้อนี้มื้อเดียวบ่
แม่น
เอา
วางแผนแต่ยามเว็น บัดนี้ว่าออกมาช่วงค่ำ รถไปคาบไปขอสายไฟมาแล้ว
บรรยากาศตอนยามแลงครับพี่น้อง ทุ่ม 2 ทุ่มแล้วครับนี่ครับอยู่หน้าบ้านบอสโจครับครับ รับจ็อบพิเศษ รับจ็อบพิเศษครับ โอ้ ได้การมาดิ ฝนตกบ่ต้องย้านครับพี่น้อง มาดิ ฝนตกนะครับ ที่แล้วนะครับ โอ้ ไปไสมาไสก็สบาย จวดจ้าดฟาดบึ้มครับ อากาศตอนนี้ก็เย็นสบายครับนะพี่น้อง เย็นสบายครับ ลมพัดเย็นดีๆครับพี่น้อง โอ้ สุดยอด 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 นะ ตามมาเบิ่งบรรยากาศจักนิดจักหน่อยครับพี่น้อง ไปจอบเบิ่งเฮือนบอสโจจักหน่อยครับ ตามมา ลุงตู่มาครับ โอ้ แสดงว่านี่ <coughs> พื้นดินเนี่ยมันสูงกว่าเฮือนครับพี่น้อง เป้าหมายที่เอารถแมคโครมาขุดนี่ครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่านี่บ่ขุดดินออกจังซี่นี่ เวลาเทพื้นปูนเข้าไปแล้วมันสิสูงกว่าเฮือนนะครับ น้ำมันก็สิไหลอังท่วมเข้าเฮือนนะครับ เลยเพิ่นก็เลยเอาแมคโครมาขุดให้มันต่ำลงครับ ต่ำลงแล้วก็รถไถก็สิเกรดลงพื้นฝั่งพี้ครับพี่น้อง จกจกจกเข้ามาแล้วก็ให้รถไถดัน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 ลงไปหม่องที่ว่ามันต่ำๆพี่น้อง โอ้ อลังการงานสร้างครับพี่น้อง เฮือนหลังใหญ่ครับ โอ้ เฮือนนี่มานะครับพี่น้อง เฮือนหลังนี้ครับพี่น้อง ผู้ใดมาอยู่ก็ถืกเลขตลอด ซ้อนก็ถืกเลขก็แม่นธรรมดานะครับพี่น้อง โอ้ย นะครับ ตอนนี้รถไถก็กำลังดันดินลงครับ <coughs> นำทีมงานโดยพ่อใหญ่วื้อนะ หมู่บ้านก่อนครับ ไปตัดสิทธิ์บั้งไฟนำกันอยู่ครับ หมู่บ้านนะครับ สวัสดีครับป้า สวัสดีครับ โอ้ย อลังการงานสร้าง นี่ครับพี่น้อง สิเทมาดานให้มาส้นตัวเก่านะครับพี่น้องครับนี่ เพราะว่าถ้าบ่ขุดลงเนี่ย คือว่าเนี่ยเวลาเทมาแล้วนี่ มันก็สิสูงกว่าตัวนี้ครับ ก็เลยขุดดินออก เวลาเทไปจะประมาณจัก 20-30 เซนก็ให้มันเสมอกับตัวนี้ เพราะว่าเป็นหยังคือเทหนา เพราะว่าเวลารถหกล้อ รถว่ารถบัสเข้าไปออกไปออกมา มันสิได้บ่แตกนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ผลงานลุงตู่กันนี่นะครับ ติดเสาไฟนี่ห้าหกต้นหมดนะครับ โอ้ ออกแล้วพี่น้อง ออกแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับ แต่ว่าตอนเฮ็ดเสร็จบ่มีเวลานั่นหรอกครับ บ่มีเวลาถ่ายครับพี่น้อง มา ทำมาจอบเบิ่งเฮือนบอสโจนะครับ ผู้ใดอยู่ในเฮือน อันนี้ก็ออกไปแล้วครับ 65 ออกแล้วครับ บ้านเลขที่ก็ออกแล้วพี่น้อง บ้านเลขที่ 118 ก็ออกไปแล้ว บัดนี้เหลืออยู่หม่องเดียวเลยพี่น้องที่ยังบ่ออกนี่ว่าทะเบียนรถนี่ของบอสโจเนี่ยประมาณห้าคันหกคันนะครับ ทะเบียนนี่ครับ นี่ครับ <coughs> ทะเบียนนี่นะพี่น้องเด้อ เฮือนก็ออกไปแล้ว ทะเบียนรถ 65 65 นี่สี่คันครับ ออกไปแล้ว บัดนี้ก็เหลือแต่ 69 นี่ประมาณห้าคันครับ คือกัน ยังบ่ทันได้ออกอยู่ครับพี่น้อง มาลุ้นกันครับ ครับ บริหารงานโดยบอสโจ โอ้ย จวดจาดฟาดบึ้มครับ ผู้ใดเลย นีโน่ อินดี้นีโน่ โอ้ เพิ่นเอามาเฮ็ดหยังอยู่นี่ อินดี้นีโน่นี่ อินดี้นีโน่ ลุงตู่ถามแหน่
ครับ
ถามได้บ่เนี่ย ตอบได้บ่
ตอบได้ครับ
หางบั้งไฟน่ะ มีคนถามหาว่ายาวเท่าไหร่
2 เมตร 40 ครับ
เป๊ะเลยบ่ น้ำหนักเท่าไหร่ น้ำหนัก
น้ำหนักประมาณ 4-6 ถึง 4-8 ครับ
4 ขีด
4 ขีดจุด 6
จุด 6
ครับ ถึง 4-8 ประมาณนี้ 4-6 4-7 4-8
ได้ บ่เป็นหยัง บ่เพี้ยน
ประมาณนี้ครับ
คัน 4.4 น่ะบ่ได้
ต่ำกว่านั้นก็ได้คือกัน แต่มัน
มันสิเพี้ยน
มันก็ได้อยู่ แต่มันบ่สมบั้งยาว
คัน 5 ก็บ่ได้อีก
5 ก็ได้ครับ ก็ถือว่าอันนั้นยังมันเบา มันอาจจะบ่สมดุล มันสิ ระบบก็ได้คือกันครับ
แต่ว่ามันมาตรฐาน
ครับ ก็
โอ้
คันส่วนมากก็สิจูดก็คือ
<laughs> เจ้าของบ้านมาแล้วเนี่ย น้องลำเพลิ น
4.6 4.7
บ่ โอ้
ประมาณนี้ครับ หรือบางท่านเพิ่นก็อาจใส่หลายกว่านี้
งั้นบ่
แต่ว่าก็ของอันนี้หมายถึงของอยู่นี่นะครับ
มีผู้สาวแล้วบ่
โสดครับ
โสดบ่
ครับ
กินข้าวกับหยังคือหล่อแท้
โอ้ย บ่หล่อแล้วครับ
ผู้ใดสนใจเฮ็ดจั่งใด ผู้ใดสนใจนี่จีบได้เลยบ่
ครับ
ผู้สาวบ่หวงบ่ฮ้ายบ่ <laughs> ผู้สาวบ่หวงบ่ฮ้ายบ่ ผู้ใดสนใจ ผู้ใดสนใจติดต่อได้เลยพี่น้อง นี่โสดครับ นี่โสด
ครับ บ่หล่อขนาดครับ บ่หล่อ บ่หล่อ
เอา ผู้ใดบ่ว่าบ่หล่อกันเลยนะ แต่ว่าลุงตู่ว่าหล่อนี่นะ ไอ้ตัวใดตัวใด โอ้ เปิดแฟลชที่บ่นี่ สมมุติถึงเหลื่อมตาเนาะ เอา มันคือว่าน้องนีโน่สิมานอนอยู่นำบอสโจ ได้มานอนแล้วบ่นี่
ครับ
มานอนแล้วบ่
ยังครับ ก็มาอยู่ มาอยู่
มาอยู่ซื่อแต่ยังบ่นอน เอา สิมานอนช่วงไหนบัดนี้
ถ้าขนของย้ายมาครับ
อ๋อ ตอนนี้รอเวลาอยู่
ครับ
มาเฮ็ดหยังอยู่นี่ คือได้มานอนอยู่นี่
นั่งเบิ่งทีวีแล้ว
มานั่งเบิ่งทีวีซื่อนี่
ครับ
โอ้ ตอบง่ายเลยพี่น้อง มานั่งเบิ่งทีวีซื่อนี่ ว้า อลังการนะพี่น้องครับ ทีวีจอใหญ่ เออ ว้าย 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 มันสิบ่ผิดจังว่าถ่ายเบิ่งทีวีนี่
โอ้ย บ่ได้เรียบร้อย มันเดี๋ยวเปิดยูทูบก็ได้ครับ
เอ้า แต่ซาปลานีโน่กิโลนีโน่นี่ โอ้ พี่น้อง ทั้งปลาค่อ ทั้งปลานิลครับพี่น้อง ป๊าด เปสะครับ แสดงว่ากินไปแล้วยกหนึ่งครับนี่ โดยเฉพาะทีมงานแมคโครครับ เป็นทีมงานรถไถนะพี่น้อง ต้องหาให้เขากินก่อนครับ ห้องก็เป็นตาอยู่เด้อพี่น้อง หลายห้องหลายที่ โอ้ย อลังการครับ คัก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  อยู่ห้องไหนโน่ อยู่ชั้น 2 ชั้น 1
ชั้นนี้ครับ
ชั้นนี้บ่ โอ้ คักแล้วนี่ครับ
ครับ
คัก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  ตอนนี้การลุงตู่กับสิทาพยาบาลก่อนครับ ความตั้งใจว่าจะมากินปลา ไปสาปลานั่นล่ะ ให้บอสโจโทรไปว่ามากินเด้อ มากินเด้อครับพี่น้อง เอ้า โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับ บรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับ ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ นีโน่ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่นีโน่
11 ครับ
11 วันอะไร
11 เดือน 5 วันอังคารครับ
วันอังคารที่ 11 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2564 ครับพี่น้อง ห่วย วันอังคารที่ 11 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2564 ครับ กับบรรยากาศประมาณ 2 ทุ่ม ตอนนี้อยู่บ้านบอสโจนะพี่น้องเด้อ เอา ขอบคุณขอบคุณหลายครับ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วกะ อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ลุงตู่นะครับเด้อ ผู้ใดกดแล้วก็ขอบคุณขอบคุณหลาย ผู้ใดที่ยังบ่กดก็กดให้ลุงตู่นะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ จักจ่มหยังก็ว่านะ <laughs> มีคนคอมเมนต์มาให้จะได้พี่น้องเอ้ย จังไหนก็เว้า จังไหนก็ผิดอกผิดใจไปไหนก็ขอโทษขออภัยไว้หม่องนี้เด้อ คอมเมนต์มากัน ไอ้ควายตู่ มึงบ่นอะไรวะ ว่านะเขาว่าพี่น้อง โอ้ย คันว่าจะได้ผิดพลาดประการใดไปขอโทษขออภัยหลายนะครับเด้อ เอ้า ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีสุขุสุขคน สวัสดีครับ